รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รอบจานรอบโลก
คุณมิชลินก็มาเริ่มมาให้รางวัลปัจจุบันนี้ยังได้ทุกปี
โอ้โห ก็เลือกลูกที่ดูสวยๆใหญ่ๆนั่น อย่าไปยุ่งกับเขาได้ไหมเล่า
หน่อย ขยับมันดูแบบยังวางกันกันอยู่นิดๆหน่อยๆมันต้องขยับ
เขาเป็นอาร์ตของเขาเนี่ยคนนั้นเขานอนอยู่คนนี้เขานั่งอยู่
อ๋อ โอ้คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณยุทธครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบจาน
รอบโลกใบนี้ครับ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสรรหาของอร่อยๆรับประทานแล้วก็พบกับเรื่องราวสนุกๆรอบๆจานครับ
รอบโลกใบนี้ครับ
มีโลกใบนี้ยังมีอะไรอีกเยอะแยะเราอัดแน่นเต็มอิ่มในครึ่งชั่วโมง3เบรก
เบรกละหนึ่งมื้อเบรกละหนึ่งมื้อเบรกละหนึ่งมื้อเลย
โอ้โหคุณผู้ชมต้องทานถึง3มื้อตักข้าว3จานมารอเราเลยครับวันนี้รับรองได้ว่าเจริญอาหารแน่นอนครับจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันไปกันเลยครับ เนื้อเขาก็กินได้ แล้วต้นมัน
ต้นมันนั่นแหละต้นมันอะไรคือเนื้อไง
ก็กินได้ อ๋อ
สนับสนุนโดย Image Holiday ไทยมีดี .com ช่วงอร่อยรอบจาน ทานอาหารโปรตุเกสระดับมิชลินสตาร์ที่มาเก๊าไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่มาเก๊ากับร้านแอนโตนิโอร้านที่โด่งดังด้านอาหารโปรตุเกสจนได้รับรางวัลมิชลินไกด์ติดต่อกันยาวนานเราไปชิมอาหารโปรตุเกสเด็ดๆจากร้านนี้กันเลยครับ
เราอยู่ภัตตาคารหรูนี่ชื่ออะไรนะพี่เอ๋พามาผมจำไม่ได้
ภัตตาคารนี้ชื่อแอนโตนิโอเจ้าของร้านเป็นเชฟใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มาเปิดร้านที่นี่ปี 2008 2008 พอ 2009 ปุ๊บได้รางวัลเลยคุณมิชลินก็มาเริ่มมาให้รางวัลตั้งแต่
โอ้โห
2009 จนปัจจุบันนี้ยังได้ทุกปี
เดี๋ยวก่อน
ได้มาเรื่อยๆเลย
นี่มิชลินเชฟเหรอ
มิชลินใช่
โอ้ย เขาคือไส้กรอกอีสานเป๊ะเขาแข็งเขาเหนียวและเขาเปรี้ยวเพราะนั้นแล้วผมตีความว่าเขาคือไส้กรอกอีสาน
แหนมซี่โครงหมู
ไส้กรอกอีสานแหละ
ประมาณนี้ออกไปทางแหนมซี่โครงหมูรสชาติไปทางนั้นเลยนะฮะ
จากหมูแล้วไปหมูอีกเลยนะ
มาเป็นหมูอีกหนึ่งจานหมูจานนี้เป็นจานเด็ดเป็นอาหารประจำชาติโปรตุเกสเลยนะครับคือเจ้าลูกหมูนั่นแหละฮะหรือเจ้าหมูหันนั่นคุณผู้ชมครับหมูหันโปรตุเกสต้องทานกับเจ้ามันฝรั่งชิปแบบนี้
หมูหัน ชิปนะ อร่อยจนไม่อยากคุยให้ท่านผู้ชมฟังเลยหรือไง
พูดถึงตัวเนื้อก่อนปกติเนื้อเราต้องแยกไปผัดอะไรบ้านเราแต่นี่ฝรั่งเขาทำตัวเนื้อเหมือนกับอบมาเรียบร้อยตัวหนังนี่เป็นหมูหันน้องหมูหันบ้านเราเลยการทานคู่กับเจ้ามันฝรั่งชิปแบบนี้มันเสริมรสชาติทำให้มีความกรอบโอ้โหกรอบขึ้นไปอีกเยอะแยะคุณผู้ชมเราเคี้ยวไปพร้อมๆกันเนี่ยอร่อยมากถัดมา อยากจะให้ลองอาหารประจำชาติมาเก๊าอีกหนึ่งจานเหมือนกันนี่เขาเรียกว่าไก่แอฟริกันใครมาที่นี่ต้องลองสั่งทานดู
ไม่เคยทาน
นั่นไงฮะ
ไม่เคยทานเขา
นี่เลยเราต้องมาลองทานกันดูฮะ
อร่อยนะฮะอันนี้ง่ายๆ
ส่วนทานกับเจ้ามันฝรั่งตรงนี้มีความมันเป็นชั้นๆมีครีมชีสหรือครีมนมทำให้มันดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเป็นแป้งที่ทานคู่กันนะเข้ากันพอดี
อันนี้อีกหนึ่งเมนูถ้าหากว่า
หนึ่งเมนูคุณผู้ชมมาเนี่ยต้องสั่งเลย
ท่านผู้ชมได้มามาเก๊า
ต้องมาลองทานกันดูฮะ จานต่อไปยืนรอเรานานแล้วน้องปูกับน้องกุ้งน้องหอยอยู่ครบเลยนี่เป็น
ซีฟู้ดอะไรสักอย่าง
ซีฟู้ดข้าวเปียก
ข้าวเปียก
เมนูนี้เขาชื่อว่า Wet Seafood Rice คุณผู้ชมครับนี่แปลตรงตัวเขาแปลประมาณจริงๆเขามีชื่อภาษาโปรตุเกสเขานะฮะประมาณนี้แต่ถ้าสั่งแบบนี้ก็พอจะทราบกันแล้วคุณผู้ชมครับ
ผมพูดอธิบายได้สั้นๆแค่นั้นเองครับว่าอร่อยมากข้าวนุ่มกำลังพอดีไม่มีกรุบๆอยู่ข้างใน ตัวน้ำข้าวต้มที่ออกมาจากของหวานจากอาหารทะเลทั้งหมดเนี่ยลงมาเป็นน้ำซุปให้เราเลย
อร่อยคุณผู้ชมอันนี้อร่อยเลยทีเดียวนะครับ
แล้วเรามีอะไรอยู่ในหม้อดินล่ะ
นี่เหรอ
เราต้องมีอะไรอยู่ในหม้อดินนะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นต้มยำรวมมิตรปรึง
นั่นไงหอยลายอย่างเดียวแหละ
หอยลายฝรั่งนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่าฮะ คล้ายๆหอยแมลงภู่อบหม้อดินเราอะ
ครับ
โอ้โห ได้รับเกียรติจากเจ้าของแล้วก็เป็นมิชลินเชฟด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ Thank you thank you
โอ้โหขอบคุณมากครับ โอ้
thank you
Prego Prego
thank you thank you thank you โอ้โห
thank you so much thank you so much อือหือ
เสน่ห์เขาอยู่ตรงน้ำเนี่ยผมว่ามาด้วยกันอร่อยทีเดียวแล้วเขาก็ใส่ผิวส้มมาโรยเต็มไปหมดเลยแล้วเคี้ยวโดนกรุบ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 
อืม
อร่อย
หอมมันหวานอ่อนๆและก็มีกลิ่นส้มตามเข้าไปเหมือนเราทาน โรตีไทยจะใส่กล้วยหอมเป็นโรตีใส่ส้ม
คุณผู้ชมครับนี่คืออาหารโปรตุเกสที่บอกว่าเราไม่คุ้นกันเท่าไหร่
แต่ตอนนี้เราเริ่มรักเขาแล้ว
คุณ เราเริ่มสนิทกับเขาแล้วคุณผู้ชมครับ
พอเริ่มรู้จักเราก็รักเธอเลยนะโปรตุเกส
โอ้โห อร่อยมากนะครับมารับประทานในร้านที่มีรางวัลประดับประดาเต็มไปหมดโอ้โห 10 กว่าปีที่เขาเปิดร้านมาได้รางวัลทุกปีเลยครับอันโตนิโอคุณผู้ชมครับมามาเก๊าลองอาหารโปรตุเกสสักมื้อรับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังเหมือนเราสองคนแน่นอนครับ
เฮ้อจริง เยอะแยะไปหมดไปหมด และจะเริ่มรักเขาแล้วครับสุดยอดจริงๆครับ
ช่วงหน้าชิมเครื่องดื่มและเบเกอรี่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความใส่ใจ